สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ชมกับ HONDA JAZZ นะคะ เก๋ง ห้า ประตูรุ่นพิมพ์นิยมค่ะ HONDA JAZZ GD เครื่องยนต์ V-TEC รถปี ศูนย์หก ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท สีมีริ้วรอยกันบ้างนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนัก ภายในสวยค่ะ ห้องเครื่องสวย คานหน้าสวยนะคะ คันนี้เป็นรถเจ้าของขายเอง ชื่อตรงเล่ม พร้อมโอนที่ขนส่งได้เลยค่ะทุกท่าน ล้ออะไหล่มีให้ อุปกรณ์ช่วยเหลือมีครบนะคะ ภายในสวยสะอาด เกียร์ออโต้ค่ะ รถเป็นรถมือที่สาม ซื้อต่อมาให้กับลูกของเจ้าของขับนะคะ คันนี้ส่งต่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาสามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ เนื่องจากเจ้าของเดิมต้องการเปลี่ยนรถนะคะ จึงต้องส่งต่อค่ะ รถอยู่ที่บางแค สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป สอบถามหรือต้องการเจรจาต่อรองนะคะ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ